ค่ะก็ซอแอนวันนี้ก็เดี๋ยวจะช่วยมอบรางวัลนะคะ ค่ะผลคะแนนอยู่ในมือแล้วค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีเดี๋ยวขอประกาศอันดับที่3ก่อนค่ะอันดับที่3นะคะได้แก่ ใครคะนุ้ย
ใครดีใครดี
น้องปินและน้องปันค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่คะ ได้รับเงินรางวัลนะคะ 1,000 บาทค่ะ
ขอบคุณครับก่อนลูก
ถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณพี่มองกล้องได้
น้องปันขอบคุณครับ
สองกล้องนี้ครับ
เป็น cowboy นะคะ
ขอบคุณครับก่อน